สำหรับพี่ที่ขอมาว่าอยากให้ทางร้านต่อปลั๊กกาวคู่หนึ่งตัวกับสวิตช์สามตัวสีดำให้ดูหน่อย ว่าต่อเหมือนกันหรือเปล่าทางร้านมาทำคลิปให้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับหลายคนที่ไม่อยากจ้ำสายเอง และไม่อยากประกอบเองนะครับ ทางร้านมีบริการจ้ำสายในอุปกรณ์ดำให้เรียบร้อย สามารถดูได้ที่ช่องเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะพ่วงวงจรสายลายก่อน สายลายเป็นสายที่มีไฟนะครับ พ่วงจากปลั๊กกาวคู่ด้านล่างจ่ายไฟไปยังสวิตช์ทั้งสามหลอดนะครับ พ่วงแบบนี้เลยนะครับ สายลายของปลั๊กกาวคู่จ่ายไปยังสวิตช์ด้านล่างนะครับ ต่อมาเราก็พ่วงสายลายจากสวิตช์ด้านล่าง เพื่อจ่ายไฟไปยังสวิตช์ตัวที่สองนะครับ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสามสวิตช์เลยนะครับ เพื่อเป็นการจ่ายไฟไปยังหลอดไฟทั้งสามหลอด ด้านบนจะเป็นฝั่งที่ไปยังหลอดไฟนะครับ ในคลิปผมจะใช้แลมป์เป็นตัวทดลองแทนตัวหลอดไฟนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่นะครับ ลูกค้าจะใช้หลอด ที แปด หรือหลอด อี ยี่สิบเจ็ด ก็ได้นะครับ แต่ทางร้านใช้ตัวนี้เพื่อทำคลิปต่อเพื่อให้ประหยัดพื้นที่นะครับ นำสายลายของหลอดไฟนะครับ เสียบเข้ากับสวิตช์ด้านบน เวลาเราเปิดสวิตช์ไฟจะได้วิ่งไปยังหลอดนะครับ ต่อเข้าแบบนี้ทั้งสามหลอดที่เราจะเพิ่มนะครับ เมื่อจ้ำสายครบสามหลอดแล้วนะครับ ต่อมาเราจะนำสายไฟที่มาจากเมนเบรกเกอร์นะครับ มาต่อเข้ายังปลั๊กกาวคู่ด้านล่าง ทำตามคลิปได้เลยครับ สายลายก็เข้ายังช่องลายนะครับ เป็นสายที่มีไฟ สายนิวตันก็เข้ายังปลั๊กกาวคู่ของสายนิวตันนะครับ ส่วนสายกาวนะครับ ก็เข้ายังช่องสายกาวตรงกลางเลยนะครับ ต่อมานะครับ สายนิวตันที่มาจากเมนเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับ มายังหลอดไฟ ถ้ามีก็ต่อตรงมาได้เลยครับ แต่ถ้าไม่มี ในคลิปผมจะจ้ำสายนิวตันจากปลั๊กกาวคู่ เพื่อจ่ายไฟไปยังหลอดนะครับ เพื่อให้ครบวงจรของสายลายและสายนิวตัน